ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว เป็นนิยายสำหรับ fanfic fan-made fan fiction หรือจะให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ เป็นของแฟนคลับที่เขียนขึ้นมาตามเนื้อเรื่องของต้นฉบับ แล้วนำบทมาดัดแปลงตามความชอบของตนเอง เป็นสิ่งที่แฟนคลับได้ทำขึ้นมาสำหรับนิยายบทนี้ ผมก็ได้ทำการขอจากคนแต่งแล้วนะครับ และผมก็ได้รับอนุญาตมาแล้ว ผ่านการตกลงกับคนแต่งแล้วนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะลองหาอ่านดู ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับ คงจะไม่มีมาดราม่าแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาต่อจากคลิปที่แล้วกันเลยนะครับ หลังจากกีได้ถามริโมโรเกี่ยวกับกองกำลังของเขา ก็ทำให้กีได้ตกใจเป็นอย่างยิ่ง ที่เมืองของริโมโรมีผู้ที่ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วถึงสามคน และคนที่มีเมล็ดพันธุ์แห่งมังกร อีกสามคน หลังจากที่กีได้รู้ว่าริโมโรสามารถทำให้ลูกน้องลืมตาตื่นขึ้นมาเป็นจอมมารที่แท้จริงได้ เขาเองก็สนใจและอยากจะทำให้มิสซารีและเลนได้ลืมตาตื่นขึ้นมาบ้าง ก็เลยเกิดการตกลงกันเล็กๆน้อยๆหลังจากได้ฟังแล้ว ตัวของกีจะได้ถามริโมโล เอาล่ะ คราวนี้เรามาพูดคุยการวางแผนการกันดีกว่า เจ้าวางแผนจะทำอะไรกันแน่ กีได้ถามริโมโลอย่างสงสัย และริโมโลก็ได้บอกว่า อย่างแรกเลย นายต้องเข้าใจความต้องการของฉันก่อน ฉันปรารถนาที่จะสร้างโลกที่สงบสุข เพราะแบบนั้นก็เลยคิดว่า ถ้ามีคนปกครองโลกได้อย่างเบ็ดเสร็จแล้ว มันจะง่ายยิ่งขึ้น นั่นคือสาเหตุที่ฉันได้เข้าร่วมกับแผนการของนาย พอริโมโลได้กล่าวแบบนั้น กีได้พูดว่าพูดจาไม่สมกับเป็นจอมมารเลยนะเจ้า กีได้ทักริโมโลและริโมโลก็ตอบว่างั้นเหรอช่างมันเถอะก็แค่เรื่องที่ยุมหยิม อย่าไปสนใจเลย เพื่อบรรลุความปรารถนานั้น ฉันก็เลยพยายามที่จะผลักดันนายให้ครอบครองโลกใบนี้ หลังจากนั้นต่อให้ฉันจะทำสนธิสัญญาสงบศึกกับนายเพียงแค่คนเดียว มันก็จะมีผลควบคุมไปทั่วทั้งโลก ริโมโลได้อธิบายความต้องการอันเที่ยงแท้ของตนเองออกมาอย่างมั่นอกมั่นใจ เขาต้องการโลกที่สงบสุข แต่ว่าความสงบสุขมันมีราคาที่ต้องจ่ายอยู่พอสมควร สันติภาพที่แท้จริง คือสิ่งต่อให้มั่งมีสมบัติล้นฟ้าก็ซื้อไม่ได้ ต่อให้มีพลังอันมหาศาลเพียงใดก็แย่งชิงมาไม่ได้ คนที่จะกำหนดเรื่องนั้นได้ก็คือมีเพียงแค่ตัวของพระเจ้าเท่านั้น แต่น่าเสียดายที่คนคนนั้นได้จากไปแล้ว อย่างไม่มีวันหวนคืนกลับมา และริโมโลก็ยังกล่าวให้กีได้ฟังอีกว่า ฉันอยากจะทำให้ดินแดนของมนุษย์ทั้งหมดอยู่ภายใต้ฉัน แม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ขอแค่ฉันมีอิทธิพลต่อพวกเขาก็พอ สำหรับนายแล้วมนุษย์อาจจะไม่มีประโยชน์มาก แต่เชื่อฉันเถอะ ถ้าจนตรอกเข้าจริงๆก็จะมีคนที่สร้างประโยชน์ได้โผล่ออกมาอยู่ดี ริโมโลเขาได้กล่าวออกมาพร้อมกับส่งรอยยิ้มไปให้กี ในตอนที่ได้เห็นรอยยิ้มนั้น กีก็ขนลุกซู่ไปทั้งตัว ทำไมคนหน้าตาสวยถึงได้ยิ้มน่ากลัวแบบนั้น ปกติแล้ว หน้าตาของริโมโลมันสวยงามอย่างกับตุ๊กตา แต่พอได้วางแผนการร้ายแล้วมันก็แทบจะไม่หลงเหลือเค้าโครงเดิมเลย กีได้คิดในใจว่าน่ากลัวข้าจะไม่ท้าทายกับความอดทนของริมูรุก็แล้วกัน หลังจากนั้นกีได้พูดว่า อย่างนี้นี่เองข้าว่ามันก็ดี มันเจ็บปวดความแค้นความทรมานสัตว์จนตอกหน้ามันก็จะสู้จนเลือดหยดสุดท้ายมันไหลออกมาเจ้าได้วางแผนการที่จะสร้างเซียนกับนักบุญขึ้นมาจากคนพวกนั้นสินะ พอกีได้กล่าวแบบนั้นริมูรุก็ตอบว่า อาละนั่นแหละคือแผนการของฉัน ริมูรุตะกุตะกะตอบไป แต่ว่ายังไงดีล่ะการสร้างเซียนกับนักบุญไม่ได้อยู่ในแผนการของเขาด้วยซ้ำที่จริงแล้วบอกว่าอยากได้ดินแดนของมนุษย์มาอยู่ภายใต้อิทธิพลก็เป็นเพราะว่าตัวของริมูรุอยากจะสร้างกลุ่มก้อนทางเศรษฐกิจเท่านั้นเองไม่ได้อยากจะปกครองอะไรจริงๆสักหน่อย และตัวกีจึงได้พูดว่าข้าเองก็จะส่งผู้ชั้นล่างไปโจมตีดินแดนของมนุษย์อยู่บ่อยๆกำลังหวังให้พวกนั้นกลัวแล้วรวมกันจนได้กลายเป็นกลุ่มก้อนขนาดใหญ่แต่ว่าเจ้าพวกนั้นก็ไม่ยอมสักทีถ้าพวกนั้นมัวแต่ทำสงครามกันเองเหมือนกับที่ผ่านมาคนจะโดนจักรวรรดิได้ยึดไปง่ายๆแน่เจ้ามีความคิดว่ายังไงหรือริโมโล พอกีได้ถามริโมโลก็ตอบว่าอืมกีคุงไม่ต้องส่งปีศาจไปแล้วล่ะ พอริโมโลได้ตอบแบบนั้นกีก็เลยตกใจและพูดว่าฮะแล้วแบบนั้นพวกบ้านั่นมันจะรวมกลุ่มกันได้ยังไงถ้าพวกนั้นได้รวมกันเป็นกลุ่มก้อนใหญ่กลุ่มเดียวกันมันก็ยิ่งจะทำให้เจ้าควบคุมได้ง่ายไม่ใช่เรื่องไง ริโมโลเขาได้ส่ายหน้าปฏิเสธเขาได้เริ่มอธิบายจากใจจริงอย่างเปิดกว้างความคิดของกีนั้นก็มีส่วนที่ถูกต้องอยู่ก็จริงแต่ว่ามนุษย์นั้นมันเบาบางและซับซ้อนริโมโลรู้เพราะว่าเคยเป็นมนุษย์มาก่อนเขารู้ดีว่าความกลัวทำให้คนรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนด้วยความเข้าใจร่วมกันที่อยากจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันแต่ว่าไอ้ของแบบนั้นมันไม่ยั่งยืนวงจรชีวิตของมนุษย์นั้นมันสั้นมากหากว่าเปรียบเทียบกับพวกที่สมบูรณ์แบบอย่างจิตวิญญาณอย่างพวกกีหรือว่าริเมโล ความกลัวที่พยายามจะปลูกฝังมาอย่างเนิ่นนานเมื่อรุ่นมนุษย์ของรุ่นลูกได้เปลี่ยนแปลงไปเจ้าพวกนั้นก็จะถูกลืมเลือนให้กลายเป็นอดีตเท่านั้นไม่มีทางที่แผนการของกีจะสำเร็จได้จริงๆหรอก หลังจากได้ฟังแล้วกีเลยพูดว่างั้นหรอข้าข้าไม่เคยได้คิดถึงความจริงในข้อนั้นเลย ริโมรุจะได้เสนอทางเลือกที่ดีกว่าความกลัวก็เหมือนกับยาขมไม่มีใครอยากจะอยู่กับมันไปตลอดกาลหรอก พอถึงจุดหนึ่งแล้วเรื่องน่ากลัวทุกอย่างที่กี พยายามปลูกฝังอย่างเงียบๆในหมู่ของมนุษย์ก็จะถูกปิดกั้นในทางกลับกันแผนการของริโมรุก็คือของหวานหอมหวานและไร้พิษภัยความมั่นคงและความปลอดภัยกลิ่นอายของยุคสมัยใหม่ในโลกใบนี้ที่ไม่เคยได้รับรู้มาก่อนวิทยาการอันก้าวกระโดดไกลที่ชวนให้น้ำลายไหลฝ่อยุทธทันที่ก้าวหน้าอย่างน่าอิจฉาใช่แล้วสิ่งที่ริโมรุจะนำเสนอให้กับพวกมนุษย์ให้รู้จักกันก็คือ ไลฟ์สไตล์อันโอ่อ่าและหรูหรา อย่างฉูดฉาดเลยล่ะ ชีวิตที่สุขสบาย อาหารอร่อย ความเป็นอยู่ที่ดี หากว่าพวกเขาได้สัมผัสกับเรื่องแบบนั้นแล้วมาครั้งหนึ่ง พวกเขาก็จะถอนตัวกลับไม่ขึ้นอีกเลย พวกเขาจะรวมกลุ่มกันเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง มนุษย์นั้นมันโลภมาก ริโมรุเองก็เช่นกัน งั้นนี้ก็ต้องเป็นการแข่งขันแล้วว่า ระหว่างริโมรุกับมนุษยชาติ ใครจะโลภมากกว่ากัน หลังจากได้อธิบายแล้วริโมรุได้คิดในใจว่า ควรจะต้องเปลี่ยนกำหนดการหน่อยแล้วเรามังเนี่ย พอกำลังคิดว่าจะทำยังไง ให้วัฒนธรรมที่ก้าวไกลของเทมเพสเข้าถึงผู้คนจำนวนมากได้อย่างรวดเร็ว และแผ่อิทธิพลไปถึงฝั่งตะวันตกได้รวดเร็ว พอเป็นแบบนั้นแล้ว งานอย่างหนึ่งก็ได้แล่นเข้ามาในหัวของริโมรุ ริโมรุได้คิดว่า งานเปิดประเทศยังไงล่ะ ตอนแรกริโมรุก็คิดจะให้งานเปิดประเทศ เป็นงานสังสรรค์ที่หรูหราแต่ก็เรียบง่าย ไม่ได้ต้องการให้จะมีแขกมาเข้าร่วมอะไรมากขนาดนั้น อย่างน้อยที่คิดว่าก็แค่ประเทศที่ออกตัวชัดเจนว่าเป็นพันธมิตรกันกับเหล่าจอมมารเท่านั้น แต่ดูเหมือนว่าเรือใหญ่ที่พวกริโมรุกำลังนั่งกันอยู่ในตอนนี้ จะต้องเปลี่ยนทิศทางหางเสียแล้วสิ เอาไว้จะกลับไปหารือกับพวกผู้บริหารที่หลังก็แล้วกัน เมื่อริโมรุได้คิดแบบนั้น ชิเอลได้พูดว่าแจ้งเตือนทำการวิเคราะห์ความรู้ความทรงจำและความสามารถทั้งหมดของโปรเจกต์นามเคแมนเรียบร้อยแล้วค่ะ ในระหว่างที่พิจารณากับตนเอง เสียงหนึ่งก็ได้แทรกเข้ามา เป็นคุณราฟาเอลคุณแฟน ผู้ขยันตามใจนั่นเอง ก่อนหน้านี้เหมือนว่าเธอจะเพ่งความสนใจไปที่การวิเคราะห์เคแมนซะมากกว่า ก็เลยเงียบไปสักพักเลย มีอะไรน่าสนใจหรือเปล่านะ ในขณะที่ริโมรุได้สงสัยแบบนั้น ชิเอลได้พูดว่า มีค่ะ ตอนนี้ตัวตนของผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังโปรเจกต์นามเคแมนเป็นที่กระจ่างชัดแล้วค่ะ พอได้ฟังคำอธิบายแบบนั้นริโมรุก็พูดว่า โอ๊ะ ขอคำอธิบายหน่อยสิครับริโมรุได้หันไปบอกกับกีว่าขอพักก่อน การหารือลับๆของพวกเขาได้ผ่านไปเพียงแค่ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเอง แต่กลับมันนานเหมือนกับว่าเป็นนิรันดร์ซึ่งตัวของกีเองก็ยอมให้พักแต่โดยดี เขาได้เรียนชาเพิ่ม ในขณะเดียวกันริโมรุก็เสกสรรเค้กขึ้นมาเพื่อนั่งกินเล่น พร้อมยื่นเค้กอีกชิ้นหนึ่งให้กับกีด้วย ชิเอลได้พูดว่าโปรเจกต์นามเคแมนเป็นหนึ่งในกลุ่มที่เรียกตนเองว่า สมาพันธ์ตัวตลกสายกลาง ร่วมกันกับโปรเจกต์นามลาพาร์ตเฮียและฟูดแมน พวกเขาทั้งหมดคือเดดแมนที่สร้างขึ้นมาโดยฝีมือของอดีตจอมมารคาซาลิม ผู้ว่าจ้างปัจจุบันของกลุ่มตัวตลกก็คือโปรเจกต์นามยูกิคางูระซากะ พอได้ฟังแบบนั้นริโมรุได้คิดในใจว่า นั่นแหละคือการทำงานอันสมบูรณ์แบบของชิเอลซัง ตัวของฉันเองก็เทียบไม่ติดเลย แต่ว่าในตอนนี้กลับอยากจะให้ผลลัพธ์นั้นมันผิดพลาดจังเลยนะ ไม่อยากจะให้เป็นนายเลยจริงๆ ยูกิ ริมุรุก็กำลังคิดว่าควรจะทำยังไงดีกับตัวของโยกิดี อีกฝ่ายเป็นคนที่มีอิทธิพลค่อนข้างที่จะมากในเมืองของมนุษย์ หากว่าทำอะไรไม่เข้าท่า แผนการที่ริมุรุได้สร้างเขตเศรษฐกิจร่วมกันกับมนุษย์ก็จะถูกเลื่อนออกไปแน่ อีกอย่างหนึ่งพวกเด็กๆเองก็อยู่ในการดูแลของเจ้าหมอนั่นด้วย ถ้าฆ่ามันทิ้งก็กลัวว่าคุณชิสุจะเสียใจอีก พอริมุรุได้คิดแบบนั้นชิเอลได้บอกว่ารายงานยังไม่จบนะคะมาสเตอร์ อะขอโทษครับชิเอลซังอธิบายต่อมาเลยครับ พอได้ยินแบบนั้นชิเอลก็พูดว่าแม้ว่าตัวปัจเจกนามโยกิจะเป็นผู้ว่าจ้างก็จริง แต่ว่าไม่ใช่ตัวจริงของผู้ที่ชักใยอยู่เบื้องหลังของปัจเจกนามเคแมน จากการวิเคราะห์อันสมบูรณ์แบบของดิฉันทำให้ได้พบว่าปัจเจกนามเคแมนถูกควบงำด้วยลีกาเลียนโดมิเนต โดยอ้างอิงมาจากลักษณะจากความทรงจำของมาสเตอร์ที่มีอยู่ นั่นคือข้อมูลที่สุดจะไม่สบายใจ ลีกาเลียนโดมิเนตคือการเฉลิมราชย์ของจักรพรรดิคือความสามารถอันน่ากลัวที่เป็น skill ย่อยของมิคาเอล ราชันแห่งการพิพากษา มันคือการควบคุมความคิดที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกใบนี้ที่เคยมีมา แม้แต่คนที่โดนก็ยังไม่รู้ตัวเลยว่าถูกควบคุม เหยื่อจะทำทุกอย่างตามที่ผู้ถือครองมิคาเอลได้สั่งการ โดยที่พวกเขาจะคิดว่าพวกเขาทำแบบนั้นเพราะว่าตนเองต้องการในทางที่ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย มันราวกับว่าเป็นการเขียนทับเจตจำนงที่มากกว่าการควบคุมจิตใจเสียอีก ไม่น่าเชื่อ ไม่สิ ดินแดนของเคแมนและจักรวรรดิถูกกั้นห่างกันเพียงแค่เทือกเขาเดียวเท่านั้นเอง มันจะมีการกระทบกระทั่งกันก็ไม่แปลกอะไร เคแมนเองก็เป็นหมาของรุดลามาตั้งแต่แรกแล้วสินะ หรือว่าไอ้เรื่องพวกนี้เจ้าโยกิจะไม่ได้เกี่ยวข้องนะ ถึงเจ้าโยกิจะไม่ได้เกี่ยวข้องในเรื่องนี้เสียทีเดียวมันก็จริงอยู่ แต่ดูเหมือนว่าทางเรื่องของออกลอดและคาลิบวิทในก่อนหน้านี้มันจะเป็นแผนการของเจ้าเด็กนั่นจริงๆด้วย ถึงจะฆ่าทิ้งไปไม่ได้ แต่ก็ขอใช้ประโยชน์หน่อยเถอะ เจ้าเด็กนั่นมีความผิดที่ก่อเอาไว้จริงๆ แล้วฆ่าทิ้งเลยมันก็รู้สึกผิด แต่ริมุรุก็คิดว่าในระยะยาวเท่าเด็กนั้นมันจะมีประโยชน์กับการล้มล้างจักรวรรดิได้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง พวกตัวตลกเองก็ดูเก่งใช้ได้ อดีตเจ้ามันเองก็ไม่เลว จะให้ชดใช้ในความผิดด้วยการเป็นหมาของฉันก็แล้วกัน ไม่ว่าพวกนายจะต้องการหรือไม่ ยังไงซะนายก็ไม่มีทางเลือกอยู่ดี นอกจากจะต้องร่วมมือด้วย ฮือฮือ ว่าแล้วเวลาพักผ่อนทานอาหารว่างก็ได้จบลง กีดูเหมือนว่าจะชอบเค้กเอามากๆ เขาได้บอกว่าถ้าไปเยี่ยมในครั้งหน้าก็อยากได้สูตรเค้กด้วย ถึงจะรู้จักกันมาตั้งแต่ปางก่อน แต่ฉันเองก็จะมาให้ฟรีๆหรอกนะกีคุง แผนการต่อไปของริโมโรอย่างคร่าวๆ มันได้เข้าใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ารายละเอียดลงลึกกีก็ยังไม่ได้รู้ถึงขนาดนั้น อีกฝ่ายเองก็ไม่ได้มีท่าทางที่อยากจะบอกเท่าไหร่ด้วย ตามแผนของริโมรุก็คือ จะเสริมสร้างกองกำลังของตนเองพร้อมๆกับหลอกล่อมนุษย์ไปด้วย กีเองก็คิดว่าตัวของเขาเองก็ควรจะเตรียมความพร้อมเหมือนกัน มีเรื่องราวที่ตัวของกีก็ยังไม่ได้บอกกับริโมรุศัตรูของเขาไม่ได้มีเพียงแค่จักรวรรดิฝั่งตะวันออกเท่านั้น แต่ยังมีอีกสองตนสองฝ่ายที่จ้องจะทำลายล้างโลกอยู่ในเงามืด กลุ่มแรกก็คือจักรพรรดิแมลงจากต่างมิติ กลุ่มก้อนของอินเซกสัตว์อสูรมายารูปแบบแมลง พวกมันเหล่านั้นได้เกิดขึ้นมาจากแกนเวทมนต์ที่รั่วไหลของอีวาลาด ตั้งตนเป็นใหญ่ที่มิติอีกแห่ง และพยายามจะเข้ามายึดครองโลกใบนี้นำโดยจักรพรรดิแมลงผู้ที่แข็งแกร่งเซลาโนส และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเจ้าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดกองกำลังของทูตสวรรค์และเฟนทอมที่นำโดยเซราฟิมที่เก่าแก่ที่สุดเฟลเว เจ้าหมอนั่นเคยได้เป็นลูกน้องผู้ซื่อสัตย์ของเวลดานาวา แต่พอเจ้านายได้ตายไปแล้วหมอนั่นก็เกลียดแค้นโลกทั้งใบ ที่พาเจ้านายของตนเองไป เจ้านั่นมันก็เลยต้องนำกองทัพของทูตสวรรค์มาทำสงครามกับโลกทุกๆห้าร้อยปี กลายเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามอสุราสวรรค์ ถ้าริโมรุรับปากว่าจะบดขยี้จักรวรรดิเอง กีก็จะหันไปเตรียมความพร้อมสำหรับรับมือกับสองปัญหานั้นโดยทันที กีคิดว่าแม้ริโมรุจะแข็งแกร่ง แต่ว่าก็ยังเป็นคนระดับเดียวกันกับเจ้าสองคนนั้น ไม่ว่าจะเป็นเจ้ามารแห่งพื้นป่า หรือว่าแฟนทอมลอร์ด ริโมรุก็ยังมีกองกำลังที่จะไม่มากพอ จะว่าไปแล้วในฝั่งผู้ติดตามของริโมรุเองก็มีมนุษย์แมลงที่มีชื่อว่าเซกิออนอยู่ภายใต้อานัตอยู่เหมือนกัน กีไม่รู้ว่าอีกฝ่ายคืออสูรแมลง หรือว่าสัตว์อสูรรูปแบบแมลงกันแน่ บนโลกใบนี้มีสิ่งมีชีวิตอันทรงพลังที่อ้างอิงมาจากแมลงอยู่สองประเภท อสูรแมลงคือสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ยุคสมัยก่อน รูปแบบภายนอกเหมือนกับแมลง แต่ว่าจะไม่มีสติปัญญาและขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณ และอีกประเภทก็คืออินเซก สัตว์อสูรรูปแบบแมลงที่ถือกำเนิดเผ่าพันธุ์ครั้งแรกเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว แต่พวกมันมีสติปัญญาตั้งแต่ถือกำเนิดขึ้นมา รวมทั้งแข็งแกร่งอย่างเหนือชั้น และมีขีดจำกัดการเติบโตที่ผิดธรรมชาติ ดูเหมือนว่ากีจะมีเรื่องให้ต้องสืบเสาะเพิ่มแล้วสิ ในตอนที่ได้ไปเยี่ยมเยียนเทมเพสในงานเทศกาล กีจะหาจังหวะไปถามเจ้าตัวมนุษย์มารแมลงตัวนั้นด้วยตนเองเลย เพราะว่าหากว่าอีกฝ่ายเป็นอสูรแมลงจากมิติอื่นจริงๆ ก็เท่ากับว่ามีโอกาสที่ริโมรุจะถูกทรยศ เขาไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นแน่ ในตอนนั้นเองแผนการก็ได้ถูกวางเอาไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อย ต่างคนต่างก็เก็บความลับที่อีกฝั่งไม่รู้เอาไว้ ตรงตามตัวอักษร ตามคอนเซปต์ของเหลี่ยมทุกดอกที่บอกกับเพื่อน ริโมรุเขาได้ขอตัวกลับไปก่อน หลังจากนี้ทุกอย่างก็จะค่อยๆดำเนินตามเส้นทางที่ได้กำหนดเอาไว้ ริโมรุไม่อยากอยู่นานกว่านี้แล้ว เดี๋ยวการเซอร์ไพรส์มันจะไม่ใช่เซอร์ไพรส์ซะทีเดียว ตัวของริโมรุเองก็อยากจะเห็นใบหน้าที่ตกใจของกีเล่นอยู่เหมือนกัน อาจจะสนุกก็ได้ พอริมูรุจะกลับแล้วกีได้พูดว่ากลับดีๆล่ะให้ข้าไปส่งไหม พอกีได้ถามแบบนั้นริมูรุก็พูดว่าไม่ต้องหรอกฉันกลับเองได้ ริมูรุเขาได้ยืนขึ้นและหลังจากนั้นมิติก็เริ่มที่จะบิดเบี้ยวได้กลายเป็นประตูมิติที่จะนำทางกลับไปยังจุดที่ริมูรุต้องการความสามารถในการบิดเบียนมิติอันเหนือชั้นแม้แต่กีเองก็ยังประทับใจ ริมูรุกับกีได้กลายเป็นเพื่อนร่วมแผนการร้ายด้วยกันมันจึงไม่แปลกเลยที่กีจะให้ความสนใจกับอีกฝ่ายมากขนาดนี้แต่ว่าในโลกนี้ มิตรตลอดกาลมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากกีจะต้องตามหาอะไรสักวิธีหากว่าคนอย่างริมูรุได้อาละวาดแล้วมันก็ควรจะเป็นจุดสิ้นสุดของโลกที่กีจะไม่ยอมรับให้มันเกิดขึ้นเด็ดขาด ภายใต้เท้าของกีได้เกิดปรากฏการณ์วงอาคมเวทมนต์ขนาดเล็กและมันได้เรืองแสงสีเหลืองทองทัศนียภาพรอบข้างเองก็ได้เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันจากห้องประชุมอันโดดเด่นเปลี่ยนกลายเป็นพื้นที่ขาวโพลนและหนาวเย็นเยือกดินแดนน้ำแข็งขาวถิ่นพำนักของกีนั่นเองร่างสูงอันกล้าแกร่งได้เดินเข้ามาในห้องบัลลังก์ของตนเองเดมอนชั้นสูงมากมายรอบข้างต่างก็ก้มหัวให้กับเขา ร่างกายของพวกชั้นต่ำนั้นได้สั่นโซพวกมันทั้งเคารพเขาและในขณะเดียวกันก็หวาดกลัวในพลังที่เขาถือครองอยู่เขาคือเจ้ามันกีคิมสันชายผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดไม่สิต้องบอกว่าเป็นผู้ที่ท้าทายตำแหน่งชิงผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดต่างหากตั้งแต่ที่ริมูรุได้ปรากฏตัวออกมามันก็ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง แต่กีกลับรู้สึกถึงความเข้ากันได้อย่างไม่น่าเชื่อของสลามตัวนั้นกับตัวเขาตั้งแต่การต่อสู้ของพวกเขาเสมอกันกีก็ได้แต่ต้องตั้งปณิธานอันแรงกล้าว่าจะต้องแข็งแกร่งขึ้นมากกว่านี้ในตอนที่กีได้ไร้คู่ต่อกรเขาไม่ได้พัฒนาขึ้นมาเลย เขาไม่จำเป็นที่จะต้องแข็งแกร่งขึ้นมาหากว่าเขาแข็งแกร่งที่สุดอยู่แล้วด้วยแต่ตอนนี้ทุกอย่างมันได้เปลี่ยนไปแล้วกำแพงขนาดใหญ่และโลกใบใหม่มันได้ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าของกีเป็นที่เรียบร้อย ประตูที่จะพากีออกมาจากความเบื่อหน่ายนิรันดร์กีเขาได้ประจักษ์ถึงพลังของริมุรุแล้ว ดาบสุดท้ายนั้นยังคงทิ้งความเจ็บปวดเอาไว้ให้กับกีจนถึงตอนนี้เลยด้วยซ้ำ กีได้มองริมุรุว่าเป็นคู่แข่งรวมทั้งเป็นเพื่อนและคู่เจรจาเขาต้องการที่จะเอาชนะอีกฝ่ายแต่ไม่ต้องการที่จะกำจัดอีกฝ่ายมันคือการต่อสู้เพื่อผลักดันซึ่งกันและกันเพียงเท่านั้นเองและไม่ใช่แค่การละเล่นแต่มันได้ผลลัพธ์ที่เห็นผลจริงตัวอย่างที่ได้เห็นชัดเลยก็คือ โนเดนเทพแห่งหุบเหวลึกที่กีได้มันมาและจะได้ต่อสู้กับริเมโลราชาแห่งความมืดมิดได้นั่งลงบนบัลลังก์ของตนเองที่ก่อขึ้นมาด้วยน้ำแข็งท่วงท่าอันสง่างามราวกับเป็นเชื้อพระวงศ์ระดับสูงของประเทศมหาอำนาจ ใบหน้าเรียบนิ่งไม่แสดงอารมณ์ใดๆ ทำให้ผู้คนรอบข้างไม่อาจรู้ถึงสิ่งที่กีกำลังคิดอยู่ได้เลย โลกกำลังจะเปลี่ยนไปแล้ว กระแสลมแห่งการเปลี่ยนแปลงได้มาถึงแล้วด้วย พายุลูกใหม่ พายุนั้นได้โหมกระหน่ำอย่างรุนแรง แต่ว่าก็ยังไร้ซึ่งประสบการณ์ เพียงแค่ได้คิดว่าคู่ต่อสู้คนนั้นจะเติบโตขึ้นมาได้ขนาดไหน เมื่อเวลาได้ผ่านไป ค่อยๆไหลผ่านไปตัวของกีเองก็ตื่นเต้นขึ้นมาแล้ว เขาจะแสดงให้โลกใบนี้ และริโมรุได้เห็นว่าทำไมตัวของเขา กีคิมสันคนนี้ถึงได้รับเลือกให้เป็นผู้ไกล่เกลี่ยและเป็นความหวาดกลัวของโลกใบนี้ จะให้ผู้คนเหล่านั้นได้รู้ว่าทำไมเขาถึงได้ถูกเรียกว่าแข็งแกร่งที่สุดมานานนับกว่าพันปี เขาคือตัวตนที่อยู่มานาน ตั้งแต่ยุคเริ่มต้นเชียวนะ ไม่มีทางจะมาพบกับทางตันหรอก เพราะว่าตัวเขาแข็งแกร่งยังไงล่ะ และกีได้อุทานออกมาว่า ครั้งต่อไปที่เราต่อสู้กันข้าจะต้องชนะ ใบหน้าของกีได้ปรากฏรอยยิ้มอันยากที่จะคาดเดาออกมา นั่นแหละคือเล่ห์เหลี่ยม และความคาดเดาไม่ได้ของปีศาจโบราณ ที่เรียกว่าลูดในการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะมาถึง เขาคนนี้จะเป็นตัวแปรหลักที่จะนำไปสู่การกำเนิดของสุดยอดขุมพลัง ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า